เดี๋ยวจะตอบแทนอย่างสาสม
อปัจชเยอปติเทเทนา
สะสมสะสมนี่ไม่ใช่นะ
โอ้โห วันนี้ลาภปากอะโอ้ยไม่น่าละแมงวันตอมปากเบิ
โหดูสิโห
ดวัน
อืม นี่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 โอ้โห
นี่เลยนี่เลยนี่นี่คนนี้เขาซื้อมาฝากอ่ะ
สุดหล่อของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะ
จ้ะ
อืม
ช่องไหน
ช่องอะไรอ่ะ
ยัง
อุ๊ย
เดี๋ยวมีช่องจะบอกนะโอเคนะ
มีอยู่แต่ลืมละ
โอเคโอเค
โอ้ยดูสิ ไอไอเรื่องที่แบบว่าแมงวันตอมปากแล้วแบบมี
ไม่ได้แปรงฟันด้วยเหรอ
คนซื้อของมาให้กินเนี่ย มันเรื่องจริงนะเนี่ย เมื่อวันเนี้ยนะ
เฮ้ยใช่ไหม
แมงวัน แมงวันตบปาก แมงวันตอมปาก <laughs> หรือว่าเมื่อเช้าไม่ได้แปรงฟันวะก็ไม่รู้ <laughs> เออสงสัยจะใช่ ไอ ไอใช่ไม่แปรงฟันเนี่ย น่าจะถูก <laughs> ลาภปากเนี่ยลาภปาก ตอนนี้ช่วงโควิด โลละสามร้อยแปดสิบเองนะ เป็นกุ้งสดๆที่อ่า ตกอะตกกุ้งอะไรเงี้ย อืม มัน น่ากินมากเลยหอมมากเลย อยากให้เพื่อนเพื่อนได้กลิ่นจังเลยอะ ถ้าเกิดเป็นช่วงยุคที่ไม่ใช่โควิดนะเนี่ยแบบอืม
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
มันจะตกอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทเลยนะ แต่ตอนเนี้ย อืม ขอชิมก่อนได้ไหม อืม ขอชิมก่อนนะ อ่ะ อ่ะ ถือถือถือกล้องให้หน่อย ชิมให้เพื่อนๆดูว่ามันแซ่บแซ่บ เนี่ย หาตัวฉ่ำๆฉ่ำๆนะ
ตัวไหนก็ได้ดอก
อืม มามาอยากแบบฉ่ำๆมาให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะ นี่นะ อืม
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เหรอ
คลิปไปแหละ ตอนช่วงเนี้ยมัน
ฝากด้วยฝากตัวด้วยครับพี่
เป็น <laughs> นาลืม มันเป็นช่วงโควิดอ่ะมันเลยถูก เท่าไหร่นะ ต้องต้องถามคนเอามาให้
ปกติเท่าไหร่นะ
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบอ่ะ ไม่แพงนะ
ไม่ถูกไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่า
เฮ้ยถามคนซื้อดิ
ไอเราก็บอกว่า ไอเราก็บอกว่าไม่แพง แต่ว่าคนซื้อมาบอกว่าไม่ถูก เออ ก็ใช่ดิ คนคนกินนะว่าไม่แพง แต่คนซื้อมาว่าไม่ถูก เออ มันถูกต้องนะ แมงวันตอมปากวันนี้
เจ้านี้อร่อย
อืม
น้ำจิ้มรสเด็ดเลยเนี่ย
เราจะกินให้เพื่อนๆดูนะว่าจะแซ่บปานไหน อยากแท้เนาะสู นะ ชิมจะสมคำล่ำลือไหม อืม มันอร่อย
ยังยัง
อืม ยังเหรอ มันอร่อยมากนะ เพื่อน
อร่อยอร่อยกินแล้วกินแล้วอร่อย
มันอร่อย อืม ดูซินั่นนั่นนั่น
นะ
แมงวันจะมาตอมปากอีกแล้ว โอเค ขอบคุณขอบคุณขอบคุณคนซื้อมาให้เนาะขอบคุณมากๆเลยยังไงก็
ขอบคุณคุณกัน
อืมขอบคุณค่ะ โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีค่ะ